อันนี้หลังจากเขาเย็นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ฟังเสียงก่อนนะคะ ความแห้งความกรอบความร่วนค่ะ จัดมาเต็มมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ สืบเนื่องจากคลิปก่อนค่ะ ที่การนำเสนอวิธีการเจียวกระเทียมค่ะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามา ถ้าเป็นกระเทียมจีนล่ะ จะใช้วิธีการเดียวกันได้ไหม วันนี้การใช้กระเทียมจีนนะคะ ประมาณ 2 ขีดนะ การตั้งใจให้ได้ 3 ขีด แต่ว่ากระเทียมหมด <laughs> วิธีการเตรียมกระเทียมนะคะ แกะกระเทียมเสร็จนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซับแห้งเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาโขลกค่ะ ใครถนัดสับสับ ใครถนัดปั่นปั่น ใครแบบการค่ะ โขลกโขลกค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเวลาเจียวออกมาแล้วค่ะ เขายังจะคงความกรอบความเหลืองเหมือนกระเทียมไทยหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ลงมือทำค่ะ ใส่น้ำมันนะคะสำหรับทอดนะคะ น้ำมันเยอะหน่อย เนื่องด้วยกระเทียมไทยเขากลีบเล็กเนาะ ยากต่อการแกะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาแพงเราก็ใช้กระเทียมจีนค่ะ แก้ขัดได้นะคะ ราคากระเทียมจีนนะเขาจะค่อนข้างต่ำกว่าราคากระเทียมไทยนะคะ เอานี่เลยค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เบาไฟลงค่ะ เหลือไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ บางคนประสบปัญหานะ เจียวออกมาแล้วเขาติดกันเป็นก้อนๆ ติดกันเป็นแผ่นๆนะคะสำคัญที่ไฟค่ะ อยู่ที่ไฟนะ การจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ ด้วยความที่เขายางเยอะ มีน้ำเยอะนะคะ เขาก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ติดกระทงกระทะอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็คอยกระจายแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนื่องด้วยความที่ว่าเขามีน้ำมีน้ำมันนะคะ มากกว่ากระเทียมไทยเห็นไหมคะ เขาจะมาเกาะอยู่ที่ตามตะหลิวอย่างเงี้ยค่ะ ตามตะหลิวตามก้นกระทะนะคะ เนี่ยเราก็ต้องคอยทำการขูดทำการกระจายออกนะคะ ระดับไฟนะคะ ของการจะอยู่ประมาณเนี้ย ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เขาจะมีความแบบติดตะหลิวติดกระทะนะ ติดตะหลิวอะค่ะ แนะนำกันได้นะ จะต้องทำยังไง การเองอาจจะต้องใช้ช้อนขูดแบบเนี้ยเรื่อยๆค่ะ เนาะบางทีวิธีที่การใช้อาจจะยังไม่ใช่ที่สุดนะ ถ้าเกิดใครมีวิธีที่แบบดีจริงอันเนี้ยสามารถแบ่งปันกันได้นะคะ บอกกันได้ค่ะ การจะได้นำมาปรับใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ ให้เหลืองสักประมาณ 70-80% เลยค่ะ เนี่ยเขาจะมีความเหลืองแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปค่ะ เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เจียวนะคะ การจะไม่ให้เขาเหลืองซะทีเดียวในน้ำมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาขึ้นนะคะ เขาจะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะไปเหลืองต่อนะ เขาจะเกินความต้องการของเรา แล้วก็จะทำให้ขมได้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นว่าสีเหลืองประมาณนี้ค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะ เตรียมหม้อมานะคะ ตะแกรงค่ะ เทลงไปเลยค่ะ กรองนะคะ การจะใช้แต่กระเทียมค่ะ ค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมากรองค่ะ นี่แยกเป็นน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันนะคะ ที่เจียวกระเทียมค่ะ สามารถเก็บไว้ผัดผักได้นะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ กระเทียมค่ะ การจะแยกน้ำแยกเนื้อออกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ วิธีการโขลกค่ะอันนี้การใช้แบบวิธีการโขลกนะคะเขาก็ชิ้นเขาก็จะไม่สม่ำเสมอกันนะคะ สังเกตดูค่ะ แต่นี่ค่ะเขามีความกรอบนะคะ แล้วก็สีเหลืองสวยค่ะ ค่ะง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกันจะให้มาดูความแห้งความกรอบนะคะ อันนี้หลังจากเขาเย็นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ฟังเสียงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ฟังเสียงนะคะ นี่หลังจากเขาเย็นแล้วนะคะ ความแห้งความกรอบความร่วนค่ะ จัดมาเต็มมากเลยค่ะ สรุปก็คือกระเทียมจีนกระเทียมไทยใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ รับรองค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ นี่เก็บใส่กระปุกไว้นะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เก็บได้นานนับเดือนเลยค่ะ